อนิจจาวรสังขาราอุปะทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอดิเสสติจุโทอเปตวิญญาโนนิรถังวคริงรัง
ครับนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิจิตังปันทิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ
อิมินาบุญญกรรมนะอุปัชฌายะ
สัพอายุวันโนสุขังพลังภวตุสาพมังคลังรักขันตุสาพเทวตา
พุทธาภิภาวะโตยานุภาเวนะมาโส
สาพพุทธาสาพธรรมาสาพสังฆา
เทนะโตยานุภาเวนะ
นุภาเวนัสทาโสที
เตสุธัมมานุภาเวนะวาลุกัสสนะ
ภวันตุเต
มัจฉาปุญญากิริยานุภาเวนะวาลุกัสสนะปรังมาขอที่ส่งกุศลนี้แก่คุณพ่อสมพล พรหมกสิกรถ้าท่านตกอยู่ในที่ตกก็ขอให้พ้นจากทุกท่านเป็นสุขแล้ววันนี้ไป
กระดูกขาวจ้วยนะคนมีบุญนะ สะอาดสะอ้านดี ใจขาวจั่วเลย หมดอายุไขนะ
ถ้ากระดูกขาวแบบนี้คือหมดอายุขัย
นั่นแหละคนมีบุญนะ ญาติโยมทำบุญดีนะ ใช่ไหมสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม อยู่เนืองนิดไง นั่นแหละเป็นผลบุญ ไป กลับลอนดอนเมื่อไหร่ โชคดีมีชัยนะลอนดอนนะอย่าลืมนึกถึงครัวติดนะ มีเฟซบุ๊กเข้าไปดูบ้าง
มันคือติด
ไปแล้วแม่โชคดีมีชัยมั่นฝันยืนอย่าทิ้งวัดนะกระดูกก็ไปไหน
ไปนอนเลย
ไปนอนเลยเหรอแล้วเรายังอยู่ที่นี่แม่100 วันก็เจอกันใหม่นะไม่อยู่แล้วเหรอไม่เจอกันแล้วเหรอ100 วันไม่มีใครอยู่แล้วเหรอภูเก็ต
ไม่ได้
ย้อยอยู่คนเดียวเหรอ ไม่
ป้า
อ๋อยัง
ป้าอยู่สระบุรี
อ๋อมันสระบุรีอุ้ยตายวัดนู้นสบายนะสระบุรีฉันไป
วัดอะไร
ประชุมมา วัดอะไรที่คว่ำบาตรวัดอะไร
อ๋อ
หัว
ได้แต่อ๋อจำชื่อไม่ได้
วัดอะไรไม่รู้
คืออะไร
ครับ
ที่ในนั้นคืออะไรที่เก็บไป
ก็นี่พระอาจารย์เก็บนำไว้แล้วครับเดี๋ยวก็จะเอาไปใส่ในนี้ครับ พระอาจารย์เก็บนำไว้ก่อนครับ
จะไม่มีการเรียนอะไรใช่ไหม
ตั้งแต่โควิดมาครับก็ เป็นล่างเนี่ยครับเนี่ยครับที่กองนี้ครับ
เป็นไม้ไม้นั่นคือไม้เหรอ โลง อ๋อไม้โลง
ที่เราเนี่ยโลงที่เราเผาโลง สมัยก่อนเป็นเตาถ่านใช่ไหมมันไม่ใช่แล้วระบบใหม่แล้ว
ระบบใหม่ก็ไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
น้ำมันอ่ะน้ำมันก็มีส่วนน้ำมันด้วย
แป้งไปทำอะไรอ่ะ
เป็นหอม จะได้หอมไหม
ให้หมดเลยดอกไม้จะเอามาใส่หมดเลย ใส่ให้หมดเลย